รู้แล้วรวยวันละคำวันนี้ พามาอยู่ที่กอกล้วยค่ะ วันนี้เสนอคำว่า กล้วยตอค่ะ กล้วยตอหมายถึงกล้วยที่เวลาคุณตัดเครือต้นแม่ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ปลูกใหม่ ใช้หน่อกล้วยที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นแม่นะคะเป็นต้นพันธุ์ต่อไปเลย ปลูกต่อไปเลย โดยที่ไม่ได้ขุดเอาไปปลูกใหม่ ข้อควรระวังนะของการปลูกกล้วยตอนะ คือคุณจะต้องงัดเอาเง่าของต้นแม่เนี่ยค่ะตัดเอาโคนต้นแม่ออกไปให้หมด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการหมักหมมแล้วสะสมกลายเป็นโรคหนอนกอ และนำมาซึ่งโรคอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นกับกล้วยตอที่คุณปลูกใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่คุณปลูกกล้วย ไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตามนะ คุณสามารถที่จะใช้หน่อที่พุขึ้นมาจากต้นแม่เลยค่ะ เป็นต้นกล้วยต่อไปได้เลย แต่จะต้องระวังในเรื่องของการที่จะต้องขุดเหง้า ต้นแม่ออกให้หมด เพื่อป้องกันการเกิดโรคหนอนกอหรือว่าเชื้อราต่างๆ นี่คือความหมายของคำว่ากล้วยตอนะคะ กล้วยตอคือกล้วยที่คุณไม่ได้ขุดปลูกใหม่ แต่ใช้หน่อเดิมที่มันขึ้นอยู่แล้วรอบๆต้นแม่ ส่วนหน่ออื่นๆค่ะ ที่คุณไม่ได้ใช้ที่จะไม่ได้ต้องการไปปลูกต่อ ก็สามารถที่จะขุดแล้วไปจำหน่ายได้ตามปกติเลยค่ะ ถ้าใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ และอยากรู้ว่าเทคนิคและเคล็ดลับอะไรที่ทำให้วันนี้เกษตรมนตรี สามารถที่ผลิตกล้วยมาได้กว่า สี่สิบ ปีวันนี้นะคะ ความรู้และเคล็ดลับทั้งหมดนี้นะคะ ถูกบรรจุอยู่ใน อีบุ๊ก mini course ที่มีชื่อว่าสมองทองคำทำเงินจากกล้วย ถ้าสนใจนะคะ inbox เข้าไปเลยค่ะ ที่เพจเกษตรมนตรี และถ้าใครอยากได้รับความรู้ดีๆนะคะ ฟรีๆแบบนี้ที่หน้าเพจทุกวันติดตามค่ะ รู้แล้วรวยวันละคำกับเกษตรมนตรีที่นี่ ครูออร่าเกษตรมนตรี Marketing Expert